สวัสดีนะนะนะครับ เห็นปลาช่อน นอนอยู่ตรงนี้ตัวนึง แต่มีตะเพียนตัวนึง โดนโดนนะนะโดนเปิดตาหมานกันฮะ เปิดตาหมานะฮะ ผมเห็นไอ้ช่อนตัวนึงนะ ตัวใหญ่มากเลย แต่ไม่ทันนะฮะเปิดตาหมานก่อนเอาเอาปลาตะเพียนกันฮะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกตะเพียนเอาเอาแล้วนะโดนหัวนิดเดียวอีกแล้ว อุ้ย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 จะหลุดจะหลุด ผมว่าจะหลุดนั่นแหละ จะหลุดนะนะ เดี๋ยวผมลงไปเอาก่อน นี่ครับ เปิดตาหมานก่อน หนึ่งแต้ม โอ้โหไม่โดนนะนะ นู่นออกไปนู่นแล้ว มาแล้วนะนะ แต่มันไม่ยอมเห็นข้างไงนะ เดี๋ยวรอมาหันข้างไงนะนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอานัดเดียวชัวร์ไปเลยนะนะ ผมก็นึกไม่โดนนะนะโดน โดนนะโดนโดน มันมีสองตัว โดนนะนะโดน ผมก็นึกไม่โดน พอเห็นครั้งแรกสายมันไม่วิ่งอะ โดนนะนะ ผมว่าผมลงเอาดีกว่านะชัวร์กว่า ลงมาเอาดีกว่าครับชัวร์ เพราะว่าเดี๋ยว เราไม่รู้มันโดนยังไง ให้มันชัวร์ดีกว่า เดี๋ยวขอดูเนี่ยนะนะถ้าผม ไม่ลงมาเอาก็ไม่ได้นะ ดูผมยิงเลย มันโดนสันผมยิงรู้สึกมันตกต่ำมากฮะ โดนแต่ท้องฮะยิง นี่ขนาดผมเล็งกลางตัวนั่นนะนะ เดี๋ยวนะขอโทษด้วย เนี่ยนะนะ ดูผมยิงกลางตัวนั่นน่ะ โดนสะโดนแค่ โอเคนะใส่สวยอยู่ ตัวนี้แต้มที่สองครับแต้มแรกปลาตะเพียน หรือยี่สกไม่รู้ โอเคครับ ตัวใหญ่อยู่ สองแต้ม
ก็กลับมาแล้วครับ สรุปสองแต้มครับ ตัวนี้ว่าจะเอาทำปลานึ่งครับ นึ่งทรงเครื่อง ส่วนปลาตะเพียนนี่จะเก็บไว้ก่อนครับ ไว้เมนูอื่น เนี่ยครับ มาดูจุดที่ผมยิง เข้าจุดเนี้ย <laughs> หลายตัวนะ รู้สึกว่ายางมันอ่อนหรือว่า ฝีมือไม่ดี
โอ้ยร้อนร้อน อันนี้นึ่งแบบทรงเครื่องฮะ นึ่งทรงเครื่อง
ก็สายเลาะหากินนะครับ ไม่ได้ยิงเล่นครับ ยิงมาเลี้ยงครอบครัวครับผม ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ